โหย ขออนุญาตนะ เรียกอีหนูเลิฟ อาเจียนไม่คิดว่า หล่อนจะเข้าใจอะไรได้ง่ายขนาดนี้เนี่ย โอ้โห อาเจียนกว่าจะสรุปให้ฟังอันนี้ได้เนี่ยไม่ไม่ง่ายเลยนะเว้ย นี่ไปล่อฟังแค่ ฟังแค่แป๊บเดียวมันมันทะลุได้ง่ายอย่างไรวะ กำลังนอนคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะละจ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 ะหาวิธีการอธิบายที่บอกว่าพลังตกอะ ที่บอกวันศุกร์ตกเย็นก็จะพลังหมด ก็ concept อะ concept เขาเรียกเข้ามันไม่เท่ากับออกมัน มันเข้าก็เข้าก็เข้าก็หายไปเลย ถ้าออกก็รั่วไปเลยเนี่ยมันไม่ balance มันไม่ไปด้วยกันมันก็เลยพลังตกนะคือ ถ้าเรียกกันถ้าโดนถ้าปล่อยก็ปล่อยหมดเลยโดนดูดอย่างเดียวเลยอะ โดนเขา หรือมันก็เขาเรียกอะไรนะปล่อยก็ปล่อยหมดไม่มีกัก ถ้าดูดก็ดูดเข้ามาแบบชนิดที่ว่า ดูดซะเต็ม max เลยอ่ะ มัน มันไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดอ่ะนี่คือภาษา นี่คือ ภาษาแต่โดย โดย key สำคัญหรือตัวรหัส ตรงจุดนี้ก็กำลัง ให้นิยามหรือให้ความหมายอยู่ซึ่ง ความหมายเนี่ยมัน หรือภาษาเนี่ยมันมีน้อยมากความหมายก็ยิ่งน้อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นครสละไอ้ที่ว่าทำยังไงไม่ให้พลังตกหรือให้ความรู้สึกเนี่ยมัน เอ่ออยู่กับเราได้ตลอดก็คือเบาปลอดโปร่งโล่งสบายเขาเรียกว่าภาษาโบราณต้นสมัยหายใจโล่ง เขาเรียกเบาตัว เอ่อเบาหัวหายใจโล่งอาเจียนเรียก ถ้าทำตรงเนี้ย ให้เบา ตัวเนี่ยมันจะเบาเบาตัวเนี้ยให้ไปใช้เรื่องโภชนาการให้ให้ให้รู้จักคำว่า พืชฤทธิ์ถิ่น พืชฤทธิ์ถิ่น แล้วเวลาโครงสร้างของการกินให้เข้าใจนะครับว่า ตัวอาหารหลักไม่ใช่อาหารที่เราทานมื้อเที่ยงมื้อเช้ามื้อเย็นนะคือตัวอากาศ เราทานอากาศยังไม่เป็นโอเคนะแค่ยังไม่เป็น สองคือน้ำสามคือพืช พืชฤทธิ์ถิ่น โอเคไหม เราเป็นมนุษย์ฤทธิ์ถิ่นเราต้องกินควรจะรู้จักคำว่าพืชฤทธิ์ถิ่นแล้วจึงจะเป็นอาหารตรงนี้เป็น ถ้าพูดถึงณปัจจุบันเนาะมันถูกวิทยาศาสตร์เข้าไปในการทำการกระบวนการสังเคราะห์นี่เลย เอ็น จี โอ อะไรนะ อะไรอะเขาเรียกอะไรตัดต่อพันธุกรรมอะ คือหมายความว่าไอ้ที่เราทานตรงนี้เราจะหา base on ที่เป็นออร์แกนิกยากแล้วทีนี้ถ้าเราจะหาออร์แกนิกกินก็เน้นหนักไปในเรื่องของฤทธิ์ถิ่นทีนี้จะรู้ได้ไงว่าฤทธิ์ถิ่นตัวนั้นน่ะมันเหมาะสมกับเราคือตัวมันจะเบาเห็นไหม ทานเสร็จไม่รอย่อยนะ ทานเสร็จไม่รอย่อย ทานตุ้มเข้านั่นแหละโอ้โหมันจะรู้สึกได้เลยอะแบบบินได้เลย <laughs> ไม่ใช่สารเคมีนะ คือ ที่ว่าทานแล้วไปนอน ทานแล้วง่วงนั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับระบบ เมตาบอไล ของร่างกาย ทำงานช้าเรียบร้อยแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยนะครับที่บอกว่าสิบปียี่สิบ สามสิบ สี่สิบตอนนี้ตัวเล็กน่าจะไม่ถึงสี่สิบ นะครับโอเคเนาะ เพราะฉะนั้น ไอ้โครงสร้างนี้ ถามว่าเอ๊ะอาเจียนรักษาความรู้สึก เบาให้อยู่กับตัวเราได้ไง พอมันเบาเนี่ยครับ ก็คือตัวอาหารเนาะ กับตัวชุดข้อมูลหรือ Data จำไว้เสมอว่า Data อะไรที่เสพเข้ามาอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้เนี่ยจำโครงสร้างนี้ให้ดีนะห้าเท่ากับหนึ่ง มันมีผลไปร่วมรวมกันที่บันทึกใช่ไหมครับมันจะรั้งมันจะเหนี่ยวรั้ง และยิ่งเราเป็นคนที่มีแต่ไอเดียบรรเจิดแล้วก็คิดมากแล้วก็ขี้กลัวด้วย แสดงว่าอย่างที่บอก การแสดงออกของเราทำได้น้อยมากในที่คุมขังเนี่ยแสดงว่าโอกาสที่ว่า งานนี้ ง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่มัดปัญหาอยู่ที่คน ซึ่งเมื่อกี้ชุดข้อมูลบอกว่าเรื่องคนก็แสดงว่าคนมีปัญหามากกว่างานมีปัญหา ทีนี้ประเด็นถัดมาฟังให้ดีนะในไท T Y P E ของ หนูเลิฟเลิฟเนี่ย ถึงจุดหนึ่งสะสม fiat แล้วแล้วแล้วไปทำที่ตัวเองถนัดนะครับ หรืออาชีพที่สองที่มองไว้อะไรก็ได้จะเป็นออฟไลน์ตัวใหม่ออนไลน์ตัวใหม่หรือออนไลน์ตัวใหม่ ย้ำเอาที่เป็นเราถนัดทำนะ โอเคไหมครับเอาทุนตรงนี้เนี่ยทุนตรงที่เรายังเลือกไม่ได้คือหมายความว่า ไอ้คนคนนี้ที่ทำให้พลังเราตก โอเคไหมอย่าลืมนะว่าเจียนฟังขาเดียวนะว่าเจียนไม่ได้ฟังด้านมืดของเลิฟนะ ด้านมืดที่ว่ากำกำลังจะเป็น เอ่อ episode ถัดไปเนี่ยยังไม่ได้ฟังต้องฟังเพราะว่าไอตัว หลบภายในเขาเรียกอาเจียนเรียกขาโหด มันซ่อนอยู่ โอเคนะเดี๋ยวไปพบกันใน episode ที่สองก็คือถามเรื่องของเราเป็นได้ทั้งบวกและลบเหรออาเจียนเออ <laughs> เฮ้ยเราเป็นได้ทั้งคู่เพราะมันคือตัวเดียวกัน ชัดเจนนะตรงนี้ไม่ไม่งงแล้วนะหมายความว่าจะฟื้นฟู ความรู้สึกของเรากลับคืนมาได้อย่างไรง่ายๆเลยครับที่เขาทำกัน เวลาออกกำลังกุยให้อย่าเหนื่อยเมื่อยล้า พอรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยตัดระบบเลยครับแล้วกลับมาวนลูปใหม่ และให้ได้ ชุดของการแลกเปลี่ยนความร้อนกับอากาศเนี่ยแลกเปลี่ยนอากาศให้เกิดความร้อนในร่างกายเนี่ยคล้ายแจ่วฮ้อนเนี่ยกับยาชื้นเนี่ย ให้มีสัดส่วนในรูปแบบของที่ อยู่อยู่ไปพร้อมๆกันแนวตั้งแนวราบ จุดหมุนอยู่ที่ความรู้สึกอันนี้ถ้าไม่เข้าใจให้ถามเพิ่มเพราะว่ามันต้อง แตกแขนงให้เรา ฟังในอีกรูปแบบหนึ่งโอเคนะชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้น อาหารเรียงใหม่อากาศน้ำฤทธิน และเป็นกากนี่นี่ที่กินทุกวันนี้ส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นกากแล้วครับถ้าหากว่าไม่สามารถคุมอากาศคุมน้ำคุมดินคุมพืชได้ก็ก็คงจะทานแต่กากแล้วก็ สำเร็จรูปซึ่งทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้จะบอกว่าอะไรดี รอบตัวเราอะครับมันไม่ใช่ความผิดบาป หมายความว่าไม่ต้องไประวังมันสิ่งสำคัญคือการที่เรากินอากาศเป็นพอเรากินอากาศเป็นโอกาสที่เราจะอยู่ภายใต้เงื่อนไข ไอ้ที่ในวิทยาเอ่อแหมผมไม่อยากฟิลเตอร์ตัวเองเลยเพราะว่าเอาเป็นว่ามันมีอีกสอง point แล้วกันผมผมยังไม่ขอพูดตรงนี้ในรูปแบบของทั่วไปผมอยากจะโฟกัสที่ love love ก่อนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเปลี่ยนลำดับใหม่กินอากาศให้เป็น ค่อยถามมาอีกทีว่ากินยังไงนะเพราะว่าเจียนอธิบายไปใน คลิปที่แล้วแล้วด้วยเอาล่ะเดี๋ยวกลับไปดูว่าเดี๋ยวนะอาหาร แล้วก็ ฤทธินเสร็จปุ๊บ อาเจียนก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการหายอากาศ เพื่อทำความรู้จักว่าเขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษา ทั่วๆไปเนาะ เขาเรียกว่าทำให้เรา active อยู่ตลอด เออ เออเป็นได้ทั้ง passive passive ที่ตอนหลับเนาะตัว active คือตอนกลางวันเขาเรียกยิ่งเรากระปี้กระเป๋ามันมาจากตัวเหนี่ยวรั้ง ที่ว่านี้แหละค่ะโอเคเนาะมันก็มาจากห้าเท่ากับหนึ่งนี่แหละที่ทำให้เราถูกเหนี่ยวรั้งนี่พูดในเรื่องของฐานกายภาพหรือร่างกายมันมีเรื่องฐานจุย อาเจียนรวมความว่ามันเป็นความรู้สึก ไอความรู้สึกตัวนี้มันคืออีกสาม สามในสอง เพราะว่าของกิน มันเป็นอะไรคะรสชาติกับ รสชาติกับอะไร ของกินเนาะของที่กินแล้วมันหนักตัว กับแหมไม่อยากจะพูดถึงอากาศเลย ก็เอาแค่ของกินตัวเดียวก็พอเพราะฉะนั้นสี่ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวชุด Data ซะส่วนมากมันดมอะไรว่าดม Data เออมันดม Data ชุดข้อมูลครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันติดขัดตรงไหนเนี่ยค่อยๆเจาะถามค่อยๆทำความไม่เข้าใจไปทีละประเด็นแล้วเดี๋ยวเจียนจะมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอเค แค่นี้ก็จะรู้ได้ ทำยังไงก็ได้แนวตั้งแนวราบจุดหมุนถามใหม่ตัวนี้อันตัวนี้น่าจะต้องถามตัวนี้แล้วเพื่อไปเข้าใจว่าเราจะ safe zone เรายังไง safe zone ที่ดีที่สุดคือการที่เรามีด้านตรงข้ามที่มันไม่เห็นด้วยกับเรานะที่มันจะฟาดฟันเรานั่นแหละนั่นแหละคือ safe zone ที่ดีที่สุดสวนโลกเลยไหมโอเคแล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์